Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me. The road ahead of full.
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Lung Benz Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเร็วๆนะ ข่าวสั้นกระชับสับสับไวนะ <laughs> ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย อ่าเขามีแจก อ่า อะไรวะ camouflage camouflage คือรูปแบบ สาม ดี ใหม่นะ เป็นลายพรางรถถังนั่นแหละ เออ ของ M เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ เจ็ดสิบหกมิลลิเมตร เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก นะ <laughs> ไม่ใช่หก W ยู เอส เอ นะ ของสายวิจัยนะครับ อ่า นี่คือคันนี้ คือคันนี้ มอดีเทล คือคันนี้นะ อ่า แต่ว่าจะมีลาย มีลายอะไรวะ ลายพราง เออ เป็นลายพรางใหม่ขึ้นมานะครับ ในกิจกรรม The First Battle of the เอ็ม โฟร์ Sherman นะ อ่า กิจกรรมจะแจกอะไรบ้างครับ แจก อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นพวกสติกเกอร์ติดรถถังอะ่ะ คือแบบเป็น paint อะ่ะ เออ แล้วก็อันนี้แปด แปดภารกิจนะ ได้ ได้ camouflage มานะครับ เป็นรถถังติดติดแท็กนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหารูปมาให้ดูนะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ ชึบ เอ่อ ถ้าตามประวัติศาสตร์นะ เอ่อ ยี่สิบสอง ตุลาคม หนึ่งเก้าสี่สอง เอ็ม โฟร์ Sherman นะครับ ได้เข้าร่วมสงครามครั้งแรกนะครับ ที่นอร์ทอัฟกานิอัฟกันเหรอ อัฟกันเหนือนะครับ เออ และครั้งที่สอง ที่ Battle of El Alamein นะฮะ กองทัพอังกฤษ อะไรวะ We the first receive that American vehicle อ๋อ กองทัพอังกฤษ <coughs> ได้รับรถถังมาจากอเมริกานะครับ แล้วก็ใช้มันในในปฏิบัติการอะไรเนี่ย รอมเมล อัฟกาครอป คือใช้ในการต่อต้านนายพลรอมเมลของเยอรมันนะ เออ ก็คือครั้งแรกของสมรภูมิที่ เอ็ม โฟร์ ได้ไปนะครับ แล้วเขาก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่า <laughs> มันคือโลงศพเคลื่อนที่ <laughs> เออ นี่นี่คันนี้ เพราะว่าเกราะตัวถังเขาไม่หนานะครับ เพราะหกสิบกว่าเท่านั้นเองนะ เอ็ม โฟร์ มันก็คือคันนี้แหละ ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ เอ วัน นี่มันคือตัวนี้ อ่า ในตัว W นี่มันต่างกันยังไงวะ อ๋อ มันทำห้องคนขับใหม่แค่นั้นเอง อัปเกรดมาจาก เอ วัน ธรรมดา อื ม มันก็บางเหมือนเดิมนั่นแหละ อืมอืม โอเค ข้อดีของเชอร์แมนนะครับ มันคือรถถังที่ผลิตได้เร็วมากนะ <laughs> เน้น เน้นปั๊มนะ เน้นจำนวน เออ เอ่อ กิจกรรม ทำอะไรบ้าง เป็น stage เหมือนเดิมนะ stage ละสองวันนะครับ แปด task แปด task ได้ได้ลายพรางนะ แปด task คือแปดอันเนี้ยแปดตัวเนี่ย อ่ะ สมมติอันนี้ก็คือวันแรกนะ ทำลายยานพาหนะข้าศึกสี่ตัว สี่คัน สี่ตัวเหี้ยเลย สี่ สี่คัน เออ แล้วก็อันนี้ อ่า ฆ่าห้าสิบคน ด้วยยานพาหนะ อันนี้เล่นครบสี่ด่าน อ่า ประมาณนี้นะครับ เออ นี่คือภารกิจวันแรกนะ มีเวลาอีกหนึ่งวันแปดชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมันจะรี ตอนบ่าย เออ ไม่ใช่ตอนสองทุ่มวันพรุ่งนี้มั้งนะครับ เออ โอเค วันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับ สั้นกระชับจับไวนะฮะ อืม สำหรับใครที่ อยากได้ลายพรางนะ ก็เอาข่าวมาแจ้งกัน สั้นๆนะฮะ กิจกรรมก็มีประมาณสามเฟสก็หกวันแหละ เออ วันละสอง เฟสละสองวัน อ่ะ พูดงี้ดีกว่า ลายพรางคันนี้ อ่า แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้นะ จะเป็นแบบ ตีนตะขาบเยอะๆอย่างเงี้ย เอามาปะ เอามาแปะไว้ตรงรถติด <laughs> เออ โอเคครับ จบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข่าวสั้นนะ เออ แบบมาเร็วๆนะฮะ กระสั้นกระซับสับไวนะฮะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็สามารถเจอกันได้ในไลฟ์นะครับ ทุก ทุก ทุกวันที่ว่าง <laughs> บอกไม่ถูกว่าวันไหนว่าง เอ่อ ประมาณสองทุ่มนะ ก่อนนิดนึงหลังนิดนึงนะฮะ ประมาณ ประมาณนะ เออ ประมาณนี้ละกัน โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว